บทที่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ในหมู่บ้านและเมืองห่างไกลในโมร็อกโก คนงานไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสิทธิและผลประโยชน์ตราบใดที่เถ้าแก่สามารถให้งานพวกเขาได้ พวกเขาจะต้องรู้สึกขอบคุณและลาออกเมื่อได้รับการบอกกล่าว ไม่ต้องพูดถึงค่าตอบแทนแค่สามารถจ่ายเงินเดือนได้ก็ถือเป็นพรแล้ว แม้ว่าจะไม่มีสัญญาจ้างแรงงานระหว่างพนักงานที่นี่กับบริษัท เพื่อหาเลี้ยงชีพจึงไม่มีใครเต็มใจที่จะรุกรานเถ้าแก่โรงงาน ดังนั้นเมื่อเถ้าแก่โรงงานขอให้ทุกคนกลับไปที่โรงงานเพื่อเริ่มงานทันทีก็ไม่มีใครกล้ารอช้าและทุกคนก็เริ่มต้นจากที่บ้านและใช้วิธีการต่างๆเพื่อเดินทางเร่งรีบไปที่โรงงาน ในมุมมองของพวกเขาพวกเขาจะไม่มีความไม่พอใจใดๆกับเถ้าแก่ที่ตามพวกเขาไปทำงาน แต่พวกเขามีความสุขมากเพราะพวกเขาได้รับวันหยุดพักร้อนมา สองสาม วันแล้ว ไม่นับว่าเป็นการสูญเสียดังนั้นทุกคนจึงรู้สึกสบายใจมาก พนักงานหลัก สองสาม คนมาถึงก่อนและเห็นว่าสายการผลิตส่วนใหญ่ในโรงงานถูกรื้อถอนแล้ว พวกเขาถามเถ้าแก่โรงงานด้วยความสับสน เถ้าแก่คนเอเชียคนนั้นไม่ได้บอกว่าเขาต้องการซื้อโรงงานของเราและอัปเกรดมันเหรอ ทำไมมันถึงรื้อแบบนี้ มันไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนเลยนะ ในตอนแรกหลี่ย่าหลินจงใจรั้งไว้และขอให้เถ้าแก่ประกาศกับพนักงานของเขาว่าโรงงานให้ความร่วมมือกับเขาเท่านั้น ไม่ได้ขายให้เขาดังนั้นคนกลุ่มนี้จึงสงสัยว่าเหตุใดการอัปเกรดและการเปลี่ยนแปลงที่สัญญาไว้จึงหยุดกระทันหัน และไม่แปลกใจเลยที่เถ้าแก่ยังคงยึดโรงงานต่อไป เถ้าแก่โรงงานจึงกล่าวว่ามีปัญหากับห่วงโซ่ทุนของคนเอเชีย ดังนั้นเขาจึงกลับไปหาเงินช่วงเวลาสั้นๆนี้เขายังไม่กลับมา เราไม่สามารถรอเขาได้ในช่วงนี้ ถ้าเขาหาเงินไม่ได้โรงงานจะไม่ยอมให้เขากลายเป็นผู้ถือหุ้นก็เลยขอให้พนักงานกลับมาทำงานต่อไปก่อน เถ้าแก่โรงงานจึงสั่งว่ารีบจัดคนงานที่มีประสบการณ์มาเริ่มสายการผลิตให้เร็ว ฉันได้ตกลงกับซัพพลายเออร์ที่ท่าเรือแล้ว และบ่ายนี้จะส่งปลาซาดีนหลายพ่วง เราก็คงจะได้ปลาซาดีนมาบ้างและวันนี้สายงานการผลิตน่าจะลงตัว ปลาซาดีนกระป๋องไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และสายการผลิตแบบเก่าก็ไม่มีเนื้อหาทางเทคนิค สำหรับพนักงานเหล่านี้ที่ทำงานที่นี่มาหลายปี การประกอบสายการผลิตแบบเก่านั้นง่ายกว่าเทคโนโลยี ซี เอ็น ซี มาก มันก็เหมือนกับการประกอบจักรยาน เมื่อประกอบโซ่และตีนถีบก็สามารถขี่ไปได้เลย คือมันง่ายกว่ามาก คนงานชายกลุ่มหนึ่งซึ่งนำโดยช่างผู้มีประสบการณ์จึงเริ่มสร้างสายการผลิตใหม่ทันที เมื่อเวลาบ่ายสี่หรือห้าโมงเย็น ขณะที่รถบรรทุกห้องเย็นที่ทรุดโทรมหลายคันขับออกจากท่าเรือ คนงานในสายการผลิตก็เริ่มเชือดปลาซาดีนสดอย่างเชี่ยวชาญทันที ในไม่ช้าหม้อต้มก็ใช้ปรุงปลาซาดีนกระป๋องบนสายการผลิตที่นั่น ก็เป็นควันแล้ว โรงงานแปรรูปปลาซาดีนบรรจุกระป๋องแห่งนี้ หลังจากความเงียบงันอยู่หลายวัน ก็กลับมาสู่สภาพที่วุ่นวายอีกครั้ง เย่เฉินและหลี่ย่าหลินนั่งอยู่ในยานพาหนะที่เตรียมไว้และรอจนกระทั่งโรงงานเปิดอีกครั้งก่อนที่พวกเขาจะโล่งใจอย่างแท้จริง เย่เฉินถอนหายใจ ทุกอย่างสงบราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม้ว่าผู้คนจากองค์กรกอบกู้หมิงจะพบสถานที่แห่งนี้เร็วๆนี้ก็จะไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลี่ย่าหลินยิ้มและกล่าวว่า ไม่มีประโยชน์ที่จะสงสัยเลยมีคนจำนวนมากเข้ามาเพื่อเริ่มการก่อสร้าง และฉันก็เคยเห็นงานก่อสร้างของพวกเขา การจัดการสถานที่นั้นวุ่นวายและสภาพสุขอนามัยก็ย่ำแย่ น้ำที่ใช้ล้างปลาซาดีนให้สะอาดในถังฆ่าจะรั่วไหลไปทั่วพื้น หากพวกมันถูกคนงานเหล่านี้บดขยี้ไปมาจะไม่เหลือร่องรอยใดๆอีกต่อไปยิ่งกว่านั้นเมื่อพวกเขาเริ่มทำงานที่นี่กลิ่นจะแรงมาก และเลือดของเหลวในอวัยวะภายในของปลาจะกระเด็นไปทุกที่แม้ว่าคนของเราจะอพยพออกไปก็ตาม หากทิ้งเบาะแสใดๆไว้โดยไม่ได้ตั้งใจในแง่ของการสืบสวนคดีอาญาสิ่งนี้จะทำลายพวกมันให้สิ้นซาก ไม่ว่าตำรวจจะเก่งแค่ไหนหรือสุนัขจะมาดมกลิ่นก็ตาม คือมันจะถูกปกปิดทั้งหมด เย่เฉินถามขำๆ หากแม้ว่านักสืบหลี่จะถูกส่งมาที่นี่โดยไม่รู้ตัว คุณก็จะไม่สามารถหาเบาะแสใดๆได้ใช่ไหม ฮ่าฮ่าแน่นอนไม่พบ หลี่ย่าหลินกล่าวว่า ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายมีกรณีคดีที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขจำนวนมากเนื่องจากไม่พบหลักฐาน ตราบใดที่แก่นแท้ของหลักฐานถูกทำลาย ทุกอย่างก็จะไร้ประโยชน์แม้ว่าต้าหลัวจินเซียนจะมาก็ตาม คุณจะเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกประเทศ คดีที่แก้ไขไม่ได้มานานหลายปีจู่ๆก็สามารถปิดคดีได้มักเกิดจากหลักฐานสำคัญเล็กๆน้อยๆที่หลงเหลืออยู่เช่นลายนิ้วมือและข้อมูล ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เมื่อรวบรวมผู้ต้องสงสัยหรือสมาชิกในครอบครัวของเขาได้มากขึ้น แล้ววันดีๆของเขาก็จะสิ้นสุดลง บทที่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ขณะที่เขาพูดหลี่ย่าหลินกล่าวว่า เมื่อตอนที่เราอพยพฉันได้ประมวลผลข้อมูลทางชีววิทยาที่นี่แล้ว แต่เมื่อคนเหล่านี้เริ่มทำงานเพียงสองหรือสามวันเบาะแสต่างๆก็จะหายไปอย่างสิ้นเชิงแม้ว่าฉันจะมาตรวจสอบที่นี่ด้วยตัวเองก็จะไม่มีวันพบมัน เย่เฉินพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้ม ต้องขอบคุณคุณภาพระดับมืออาชีพที่ยอดเยี่ยมของสารวัตรหลี่ ผมรู้สึกสบายใจมากขึ้นเมื่ออยู่กับคุณที่นี่ หลี่ย่าหลินกล่าวว่า คุณเย่ก็ชมฉันเกินไปแล้วฉันไม่มีความได้เปรียบใดๆเพียงแต่ว่าฉันได้รับประสบการณ์ในวงการจากการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอาชญากรมาหลายปี เมื่อเทียบกับคุณแล้วฉันยังตามหลังคุณอยู่มาก เย่เฉินสตาร์ทรถแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม เอาละเราเลิกชมกันไปชมกันมาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันดีกว่า คือตอนนี้ผมคิดว่าจะไปคาซาบลังกาเพื่อพบกับอูซูถังสักครั้งหนึ่ง จากนั้นผมก็จะออกจากประเทศนี้และกลับไปยังยุโรปเหนือได้ หลี่ย่าหลินรีบถาม คุณเย่อยากเห็นอูซูถังคนนั้นจริงๆเหรอ ใช่ เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า บุคคลนี้เป็นผู้ว่าการทัพขวาเขาเป็นหนึ่งในสิบอันดับแรกขององค์กรกอบกู้หมิงต่อต้านชิง เขายังเป็นทายาทของตระกูลอู่และทายาทของอู่เฟยเยี่ยนอีกด้วย ไม่สามารถพูดได้ว่าจะสามารถค้นพบความก้าวหน้าใดๆจากเขาได้ไหมแต่อย่างน้อยเขาก็สามารถแสดงความแข็งแกร่งให้กับอู่เฟยเยี่ยนได้ หลี่ย่าหลินถามอีกครั้ง คุณเย่มีแผนอะไร คุณจะฆ่าอู่ซูถังหรือเปล่า ไม่มีประโยชน์ที่จะฆ่าเขา เย่เฉินกล่าวว่า ในคฤหาสน์ของผู้ว่าการกองทัพฝ่ายขวา แม้แต่สถานที่ก็เปลี่ยนไปและยังมีทางเลือกฉุกเฉินได้ตลอดเวลา ตำแหน่งของผู้ว่าการใหญ่ก็น่าจะเหมือนกัน คุณลืมสิ่งที่ซ่งหรูอี้พูดไว้แล้วเหรอ อดีตผู้ว่าการคนก่อนคือพี่ชายของเขาชื่ออูซูหัง แต่เขาหายตัวไปในชั่วข้ามคืนอูซูถังขึ้นสู่อำนาจอย่างเร่งด่วน และทุกคนต่างเงียบเกี่ยวกับการหายตัวไปของอูซูหัง ดังนั้นต้องมีตัวเลือกอื่นรอบๆอูซูถังเมื่อมีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขาผู้สมัครคนนั้นจะได้รับเลือกจากอูเฟยเยี่ยนให้เข้ารับหน้าที่ทั้งหมดแทนอย่างแน่นอนและการฆ่าเขาจะไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของคฤหาสน์ผู้ว่าการกองทัพฝ่ายขวา หลี่ย่าหลินเห็นด้วยและกล่าวว่าพูดตรงๆเลยก็คือสิ่งที่เรียกว่าผู้ว่าการว่าเป็นเพียงกลุ่มพนักงานอาวุโสพวกเขาไม่ใช่ผู้ถือหุ้นด้วยซ้ำองค์กรทั้งหมดอูเฟยเยี่ยนเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวมีเจ้านายเพียงคนเดียวและยังเป็นผู้ถือหุ้นเพียงรายเดียวส่วนคนอื่นๆไม่ว่าตำแหน่งจะสูงแค่ไหนเขายังคงเป็นแค่ลูกจ้างและการตายของเขาก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับอูเฟยเยี่ยน หลังจากนั้นหลี่ย่าหลินยิ่งสับสนมากขึ้นและถามเย่เฉินคุณเย่ในเมื่อคุณจะไม่ฆ่าอูซูถงคนนี้คุณมีแผนจะพบเขาอย่างไรคุณไม่สามารถยุยงเขาได้ใช่ไหมไม่ต้องพูดถึงว่าเขายังเป็นสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลอูแม้ว่าครอบครัวและญาติญาติของเขาจะพยายามทำลายองค์กรแต่เขาก็ไม่มีวันกล้าทรยศต่ออูเฟยเยี่ยนแน่ เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่าผมไม่เคยคิดที่จะยุยงให้เขากบฏตอนนี้ผมได้แยกโครงสร้างของอูเฟยเยี่ยนและคฤหาสน์ของผู้ว่าการกองทัพที่ห้าโดยพื้นฐานแล้วคฤหาสน์ของผู้ว่าการกองทัพทั้งห้านี้เป็นเจ้าหน้าที่ศักดินาทั้งหมดและไม่มีใครมีคุณสมบัติเหมาะสมเมื่ออยู่กับอูเฟยเยี่ยนผมยังสงสัยว่าพวกเขาก็คงจะไม่รู้ว่าอูเฟยเยี่ยนอยู่ที่ไหนด้วยซ้ำถ้าผมยุยงให้เขากบฏเขาจะไม่สามารถให้ความช่วยเหลือใดๆเกี่ยวกับเรื่องของอูเฟยเยี่ยนแก่ผมได้และเขาอาจถูกแทนที่เมื่อใดก็ได้ซึ่งอาจเป็นการเปิดเผยตัวตนของผม ขณะที่เขาพูดเย่เฉินยิ้มและพูดว่าไม่ใช่อูเฟยเยี่ยนเหรอที่สับมือของเขาออกไปข้างหนึ่ง ผมก็แค่อยากจะทำความดีและช่วยเขาติดมือกลับเข้าไปใหม่ก็แค่นั้นและดูว่าตอนนั้นอูเฟยเยี่ยนจะรู้สึกอย่างไร